กราบสวัสดีครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับแบงค์
ชาวเกมจ๋าเลียนทุกท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็วันนี้มาทำคอนเทนต์มือถือเล่นเกม ห้าจี
ครับ
งบประมาณไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รอบนี้เนี่ยจะมีหลาย ๆ แนวนะ มีทั้งแนวที่แบบว่าเน้นแบบว่าประหยัด
ครับ
เน้นแบบว่าหล่อก็มีนะครับ แต่ว่าทุกรุ่นเนี่ยที่เรามาเนี่ยเน้นอย่างหลักก็คือเล่นเกมก่อน
ใช่ เล่นเกมครับ
พร้อมกับ ห้าจี ต่ำสุดที่เราหยิบมาราคาเท่าไหร่แบงค์
หกพัน
หกพัน บาท
ครับ
มึงได้ ห้าจี ด้วยเหรอ หกพัน
อืม
เฮ้ย ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ดครับ
อืม
ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเหี้ย หกพัน นี่อย่าว่าแต่ ห้าจี เลยฮะ
จอยัง หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่เลย
เอ อ เริ่มมาที่ตัวแรกเลยครับ
Redmi Note เก้า ที
เย็ดเค
ห้าจีนี่ห้าจี
ห้าจี ด้วย
ด้วยเขียน
ทำไมตัวนี้มันดียังไงครับ Redmi Note เก้า จี ทีเดียวก็แสบแล้วนะ
เออ
ต่อเลย
ก็ ซี พี ยู เนี่ยเป็น
ครับ
Dimensity แปดร้อย ยู ห้าจี
เป็น Architecture ตัวใหม่นะครับแล้วก็ได้รับการพัฒนามาจาก
อ่าเออ
แปดร้อย ด้วย ปกติแล้วเนี่ย ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะอยู่ในสมาร์ทโฟนราคาประมาณหมื่นกว่าๆเลยนะ ไม่ใช่หมื่นเฉยๆหมื่นกว่าๆด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้อยู่ในสมาร์ทโฟนราคาเท่าไหร่แบงค์
หกพัน
สามารถหาซื้อได้ที่ Lazada Shopee
Lazada Shopee ครับ
ครับ เป็นยังไงบ้าง feeling การเล่นมัน สูงยาวเข่าดี
เออไม่ใช่
ไม่เล่น ไม่เล่นแขก
ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่นกับมึงเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละเล่นเกมได้ลื่นๆนะครับ แต่ว่าเกมตลาดทั่วไปเนี่ยจะเล่นได้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ครับ ตัวที่สองครับแบงค์
Realme เจ็ด ห้าจี ครับ
ตัวนี้มีข้อดียังไงบ้าง
ซี พี ยู เป็น Dimensity แปดร้อย ยู ห้าจี
อ่า
ครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ยตั้งต้นเป็น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
นี่แรมกับรอมเยอะนะ ราคาเท่าไหร่ครับแบงค์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ของแถมเยอะนะ คือ
เยอะจัด
Realme เนี่ยจะดีกว่าพวก Redmi ตรงที่มันหาซื้อง่าย
ๆ ครับศูนย์บริการ
ศูนย์บริการเยอะ ที่จังหวัดที่ผมกับแบงค์อยู่คือจังหวัดตรังเนี่ยครับศูนย์ศูนย์
ครับ
Oppo ศูนย์ซ่อม Oppo นะ แม่งเปลี่ยนเป็นศูนย์ซ่อม
อืม
Realme แล้วอ่ะ
ครับ
คือจังหวัดเรานี่แม่ง Realme ขายดีกว่า Oppo ซะงั้นอ่ะ กูงงๆเหมือนกัน
ใช่
<laughs> ราคาไม่ถึงหมื่นแต่ว่าจอเนี่ยดีสเปคดี
ครับ ครับผม
ราคาดี
ครับ
นะครับ คนดีไม่มีที่อยู่ ก็ ก็ดีกว่าแบรนด์แรกตรงที่ว่าศูนย์บริการดีกว่า
ครับ แล้วก็
แรมเยอะกว่า รอมเยอะกว่าด้วย
จากที่ลองเทสมาเล่นได้ลื่นกว่า
อืม
Redmi Note เก้า ที ด้วย
อ่ะ แรงม้าเยอะกว่าแรงโม้
ใช่ครับ
ตัวที่สามครับแบงค์
Realme เอ็กซ์ ห้าสิบ ห้าจี ตัวนี้เนี่ยออกมานานละแต่ว่าใช้งาน
อ่ะ
ห้าจี ได้
ลื่นๆอยู่
ใช่ครับ
ตอนที่เขาเปิดตัวเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากนะ หมื่น ประมาณหมื่น หมื่นสองในสมัยปีประมาณปี สองพันยี่สิบ ต้นปีด้วยนะ
ใช่ครับ
เที่ยวโคตรโหดอะแล้ว ซี พี ยู ที่ได้ครับ
Snapdragon เจ็ดหกห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ราคาตอนนี้จากเดิมประมาณ หมื่นสามพัน ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
เก้าพันเก้าร้อย กว่าบาทครับ
คุณได้ Snap คุณได้
เจ็ดหกห้า
ห้าจี เฮิร์ตสูงได้ป่ะตอนนี้
ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย
เออ คือแม่งแบบโหดชิบหายอะ
โอ้โห Realme นี่ผลิตมือถือคุ้มทุกปีจริงๆนะ
คือเอาไม่อยู่นะ ตัวนี้บอกเลยว่าเอาไม่อยู่ ต้องถ้าเกิดจะตีกับ เอ็กซ์ ห้าสิบ เนี่ย คุณต้องไปหาแบบตัวใหม่ๆมาเท่านั้นน่ะถ้าตัวเก่าๆนี่สู้ไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ต้องยอมเขาจริงๆคือมันเป็นตัวเก่าในปี
อืม
ในปี สองพันยี่สิบ ที่โคตรจะน่าซื้อในปีนี้
ครับผม
คือตัวปีที่แล้วมึงซื้อมึงก็คุ้ม ตัวที่สี่ครับแบงค์
OnePlus Nord ครับผม
เยสวันพัด วันพัดหน่อ
หนอ ติดทุกรายการเลยนะหนอ
ซี พี ยู เป็นไงบ้างแบงค์
Snapdragon เจ็ดหกห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ
เจ็ดเค ตัวนี้ข้อดีอยู่ที่ว่ามันมันถือแล้วมันหล่อสุดอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันเฟียวบางแล้วก็หล่อสีเนี่ยสวยมากนะครับแล้วก็งานประกอบดีไซน์หรือว่าแผงหลังของกล้องทั้งหมดเนี่ยยกมาจาก
ใช่
OnePlus แปดล้วนๆเลยแถมกล้องหน้าแม่งยังโหดเล่นเกมเนี่ยดีนะ
อืม ลื่นมาก
ชอบชอบ
ครับแล้วก็มีโหมด Fanatic
ให้สีภาพมันสวย
ให้สีภาพใช่ นั่นแหละ
frame rate ลื่นขึ้นเป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบนะถ้าเกิดผมมีงบประมาณ
ครับ
หมื่นห้าพัน ผมเล่าไปตั้งแต่ต้นปีปลายปีละ
ปลายปี
สองพันยี่สิบที่เราจัดอันดับกัน OnePlus Nord ติดทุกรายการ
ตอนนี้ลดราคาแล้วนะ เหลือ
เออ
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
แต่ว่าเครื่องเนี่ยบางคือจับถือดีอ่ะชอบ
บาง ถ้าคุณคิดว่าเครื่องนี้บางแล้ว เครื่องถัดไปบางกว่า
เครื่องนี้คืออะไรครับอันดับที่ห้า
vivo วี ยี่สิบ Pro
เย็ดแค่
อ่าห้าจี
วี สิบ Pro
ด้วย
ตัวนี้นี่เรียกว่าถล่มทลายนะทำให้ vivo ยอดขายขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะนอกจากที่คุณจะได้ใช้
อ๋อ
ห้าจี นะครับคุณจะได้ใช้จอ Super AMOLED
ครับ
คุณจะได้ใช้สมาร์ทโฟน ห้าจี ที่เคยบางที่สุดในโลก
ที่สุดในโลก ณ ตอนนั้น
นะตอนนั้นราคาเท่าไหร่แบงค์
อืม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลงแล้วนะ
อีกอย่างคือ vivo เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบค่อนข้าง high ในบ้านเรานะครับคือเป็นแบรนด์ตลาดที่ที่ใครๆก็รู้จักวันหนึ่งเกิดช็อตตังขึ้นมาไปจำนำไปตึงอะไรเงี้ยได้
ใช่ อืม ได้เลย
ขายต่อง่ายอีกอย่างคือใครได้เคยมีโอกาสได้ใช้ศูนย์บริการเขาจะรู้ว่าแม่งศูนย์บริการโคตรดี
เร็วมาก
อะไรเก่าๆแม่งมี spare เพียบใช้ไปอีกห้าปีแม่งก็มีแต่จะ
ครับ vivo เป็นแบรนด์ที่ทนมาก
ใช่ ทนชิบหายนะครับทนจริงอันนี้ยอมรับคือคือดีอ่ะอันดับหกครับ
โอ้โห ตอนนี้ไม่ติดก็ไม่ได้
นั่นก็คือ
Xiaomi Mi สิบ ที Pro
Mi สิบ ที Pro ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่คุ้มค่าในเรื่องของ ซี พี ยูโหดสัตว์รัสเซียมาก
ครับ Snapdragon แปดหกห้า
นี่
แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ กับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ณ เวลาปัจจุบัน
ครับหน้าจอก็เป็นแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แต่ว่ายังเป็น panel แบบ ไอ พี เอส อยู่
อืม
ซึ่งก็ดีครับ touch คือ touch บางทีมันมัน response อ่า
ดีเกิน
response นิ้วกับ touch มันไปด้วยกันไม่ค่อยได้บางทีก็จะหงุดหงิดแต่ถ้าปรับตัวหน่อยก็ก็ฟินเพราะว่าฮาร์ดแวร์อย่างอื่นที่มันให้มาอย่าง
ใช่ ครับใช่
ห้าจี
ครับผม
Wi-Fi หก กล้องหนึ่งร้อยแปดล้านถ้าเกิดสายบ้าสเปคนี่ไม่ต้องมองตัวไหนแล้ว
อืม
อืมก็ก็หวด
ครบ
ครบตัวที่เจ็ดครับแบงค์
อ่า Realme เอ็กซ์ เจ็ด Pro ครับตัวนี้นอกเหนือราคานิดนึง
ครับ อ่ะเกินมาหน่อยนึง
เกินมาหน่อยนึง
ถ้าเกิดว่าคุณไปต่อรองหน้าร้านอาจจะได้ถูกกว่าที่แบบราคาป้ายคือด้วยความที่มันเพิ่งออกมาแล้วมันคือจะเรียกว่าอะไรเดียวคือมันสุดแล้วอ่ะคือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามี สิบ ที Pro เนี่ยสุดแล้ว
ครับ
เจอตัวนี้เข้าไปเนี่ยสุดไม่แพ้กัน
ครับผม
เผลอๆถ้าเกิดมองโดย overall นะครับภาพรวมตัวนี้สุดกว่านี่พูดแบบไม่เกรงใจมีเลยนะ Realme เอ็กซ์
อืม อืม Realme
เจ็ด Pro ครับมาพร้อมกับ
ครับ
ซี พี ยู อะไรแบงค์
Dimensity หนึ่งพัน plus
นี่สู้ได้ไหมกับ
ห้าจี
แปดหกห้า
สู้ได้ครับถ้าเกิดเปิด ห้าจี เล่น เพราะเราแนะนำมือถือ ห้าจี ไง <laughs> เข้าสักหน่อยนะครับ
เอ้ย แรมเท่าไหร่ครับ
<laughs> แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับที่สำคัญคือ
นี่จุด
fast charge เนี่ย หกสิบห้า วัตต์
ในที่เราเอามาเนี่ยตอนนี้ fast charge โหดสุด
ใช่
ซี พี ยู ถ้าเทียบว่าเปิด ห้าจี เล่นเกมเนี่ยโหดสุดเหมือนกัน
โหดสุดครับ
หน้าจอครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แบบ AMOLED
AMOLED จอก็โหดสุด
นี่คือโหดกว่า Mi สิบ ที Pro นะ เพราะ Mi สิบ ที Pro จอเป็นแค่ ไอ พี เอส โง่ๆ
ครับ
ด้วยความที่มันออกมาในปลายปี สองพันยี่สิบอะครับ ดังนั้นมันสุดทุกทุกอย่างของปีละแล้ว
อืม
Dimensity หนึ่งพัน Plus อะครับ เทียบกับปัจจุบันนี้ที่แบบมี Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพัน สองร้อยผมจะบอกว่าการ์ดจอตัวเดียวกัน
อ่าครับ
ก็ประมาณนี้นี้หยิบมาทั้งหมด เจ็ด รุ่น
ครับ
เดี๋ยวแถมให้อีก สอง แล้วกัน อยากจะให้มันครบ
ครับ
สิบ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ
ได้
OnePlus แปด นะครับ OnePlus แปด ตอนนี้ลดราคาลงมาเหลือประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ในตอนที่เราพูดเนี่ยมันต้นปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณซื้ออีกสักไปปลายปีหรือว่ากลางๆปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้ามันยังมีของอยู่นะ คุณจะได้ลดลงไปอีก OnePlus แปด ให้มา ซี พี ยู เป็นอะไรครับ
Snapdragon แปดหกห้า ครับ แล้วก็แรมแปด
แรมแปด
รอมร้อยยี่สิบแปดเลย
รอมร้อยยี่สิบแปด นะครับ ดีไซน์สวย OnePlus แปด
สวย
กับ OnePlus Nord เนี่ยจริงๆแล้วกล้องหลังเนี่ยเซตเดียวกันเลยแต่ว่าวัสดุจะดีกว่าแล้วก็ซีรีส์มัน
ครับ อืม
high กว่า แปด ก็คือ แปด
ดูหล่อกว่า
Nord ก็คือ Nord ใช่ มันถือแล้วมันหล่อกว่า แล้วก็สีที่เขาถือโดยการที่แบบให้โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ใช้อย่างเช่นสีเขียวอะไรเงี้ยแม่งก็หล่อนะครับ
ครับผม ครับ
คือมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบ gadget แล้วอะมันเป็นเครื่องประดับไปแล้วอย่างหนึ่งสำหรับผมนะสำหรับผมที่เป็นพวก
อืม
OnePlus มันดู high นิดนึง
ครับ
ถ้าเทียบกับพวก Android ด้วยกันเอ่ออีกอย่างคือจอนะครับ feeling การ touch น่าจะเป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มั้ง แล้วก็ touch sampling เนี่ย
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ มีสารเคลือบกันน้ำกันฝุ่นมาด้วยนะครับ แต่เป็นแค่สารเคลือบนะ ไม่ได้ไปผ่านมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด rate อะไร กับอีกตัวหนึ่งครับ ของ Samsung Bank
Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าจี
อ่ะ ตัวนี้เนี่ยมันมันดีทุกอย่างแต่ผมไม่ชอบอยู่อย่างเดียว
ครับ ฝาหลังพลาสติก
ฝาหลังแม่งแบบ
ผมว่าละ
ฝาหลังมันดูแบบไม่สมราคา
กองแก๊งเออดูกองแก๊งไป
ตอนแรกอะผมจะไปซื้อแล้วนะเว้ย ผมไปจองที่สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้า แล้วนึกยังไงไม่รู้ครับกับเนเน่ แล้วก็เดินไปที่ช็อปซัมซุงอีกทีนึง คือจองเสร็จแล้วเดินกลับไปอีกรอบนึงแล้วก็เคาะฝาหลัง
อืม
แล้วก็เดินไปเคาะฝาหลังทุกตัว คือฝาหลังของ Note ยี่สิบ เอฟ อี อะครับ ใกล้เคียงกับฝาหลังรุ่นราคาถูกสุดของซัมซุงตอนนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ละ
อืม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย
มีแววที่จะลดลงมาอีกนะครับอย่างเช่นเทศกาลอย่างวาเลนไทน์หรือว่าช่วงตรุษจีนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะลดลงมาอีก พอลดลงมาอีกปุ๊บเนี่ยราคาจะเหลือประมาณสักหมื่นห้าก็ได้ ซี พี ยู ตัวนี้เป็นอะไรแบงค์
Snapdragon แปดหกห้าอืม
ปกติ Samsung ให้มาไหม
ไม่ให้ Snap ตัวนี้เป็น Snap ตัวแรกมั้ง
เออที่เป็น แปดหกห้า ที่วางขาย
ใช่ โอ้โหโคตรดีเลย
คุ้มนะ
อ่ะ
แรมเท่าไหร่
แรมแปดรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ
ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้อีก รองรับ ห้าจี สิ่งที่ Samsung ทำมาได้ดีตลอดคือจอ
ครับใช่
ตัวนี้จอดี แต่ว่าก็มีปัญหาที่แบบเป็นดราม่ากันในกลุ่มเรื่องอะไรบ้าง
จอเพี้ยนใช่ไหมอืมแล้วก็เรื่องความร้อน
อืมแต่อัปเดตเขาบอกอัปเดตแล้วหาย แต่ผมไม่รู้นะ เพราะว่าผมทิ้งจองไปก่อน
อืมใช่
สิบ ก็คงจะเป็นพวก Poco ตัวสุดท้ายแล้วกันนะ
อืม
ตัวที่สิบ
Poco เอฟ ทู Pro
อ่า Poco เอฟ ทู Pro นะครับตัวนี้ก็ถามว่ามันดีไหมเหรอ
ครับ
ก็ ก็ได้ แต่ว่ามันมี Mi สิบ ที Pro มาค้ำคออยู่นะครับ
ใช่
Poco เนี่ยผมขายให้เพื่อนผมไปเนี่ยประมาณ เจ็ดแปดพัน เองมั้ง
ตอนนี้เหลือประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งพัน
นิดๆ
อืมไม่เกินนั่นละ
อืม Poco ข้อดีของ Poco คือมันมันได้แบรนด์ Xiaomi นะครับ ได้กล้อง หกสิบสี่ ล้านได้จอ
ใช่
Super AMOLED ได้
ใช่
ยู ไอ ของMiเลยแหละ เอาง่ายๆ
แล้วก็ ซี พี ยู ตัวท็อป
แปดหกห้านะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะ
ครับ
cast เกม stream เกมแบบซีรีส์แปดแต่สิ่งที่มันขาดหายไปมีอะไรบ้าง
ใช่
ห้าจี ที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าใช้ใช้งานได้หรือยัง
ใช้งานได้ยัง <laughs> เออตอนนั้นยังใช้งานไม่ได้หรอก
เออ
มาไว้ก่อน
มาไว้ก่อน เดี๋ยวอ่อนเอง กับแรมรอมเริ่มต้นมันน้อยไปหน่อย
อืม
แรมเริ่มต้นเนี่ยมันหกกิกมั้ง แล้วก็ storage เริ่มต้นมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ครับ
นะครับ ให้ให้แรมมาค่อนข้างน้อยไปหน่อยนึงสำหรับซีรีส์แปดนะ
ครับผม
เออ ก็อาจจะเป็นจุดที่น่าสำหรับคนที่อยากจะเอาไปทำแบบ cast เกมหรือว่า stream เกม เราเล่ามาแบงค์ชอบตัวไหนสุด
ชอบ Realme เอ็กซ์ เจ็ด Pro
ผมคิดเหมือนแบงค์นะ ผมว่าเรามี เอ็กซ์ เจ็ด Pro แม่งแบบ
สุดอ่ะ
สุด
สุดจริง
สุดทุกด้าน เพราะมันออกมาหลังสุดเลยเหี้ย
มาฆ่าทุกตัวในปีนะครับ
โกงอ่ะ โกงอ่ะ
เออ Realme คุณโกงอ่ะ
เออ
คุณทำอย่างนี้ทำไม
แต่คือโหดจริงตัวนี้โหดจริง อยากจะให้แบบใครที่แบบยังไม่เคยลองเล่น
ใช่
MediaTek ลองเปิดใจเล่นตัวนี้ดูครับ มันดีกว่าที่ทุกคนคิดเยอะ ก็ประมาณนี้สำหรับมือถือเล่นเกม
ครับ
ห้าจี
นะ
ฝากกดติดตามช่องแบงค์หน่อย
กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แบงค์เกมจ๋า เราลากันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ สวัสดีครับ
<laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ย